อยากเติมเกมจังเลยทุกคนมีร้านแนะนำผมหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าทุกคนไม่มีผมมีนะครับผมก็คือร้านที่มีชื่อว่าจูนปิโกะนะครับผมร้านนี้นะครับผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนแล้วนั่นเองนะครับผมและเครดิตนะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักล้านเลยทุกคนนะปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอน 100% นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มเกลือกันนะทุกคนอย่าลืมกันนะทุกคนนะเติมเกมจูนปิโกะนะทุกคนนะจูนปิโกะกราบสวัสดีสวีดัสทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เราก็จะมาตีบอสนะครับวัดแรกของกิจกรรมแล้วกันนะครับผมกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของ2คู่หูนะครับผมหรือว่า2สามีภรรยากันนั่นเองนะฮะก็คือหมาป่าลมนะครับผมกับหัวอู่นั่นเองนะครับผมแต่ costume ที่มานะครับก็จะมีแค่หมาป่าลมแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะซึ่งวันนี้เราก็จะมาตีบอสนะครับผมวันแรกกันนะครับผมซึ่งบอสตัวแรกนะครับผมก็เป็นบอสตัวละครน้ำแข็งของเราเองครับผมน้องน้ำแข็งสุดน่ารักของเราเองนะฮะซึ่งข้อแตกต่างของการเล่นโหมดนี้นะครับผมกับอีกไอของถังห้าวนะครับผมก็ต่างกันตรงที่ครั้งนี้นะครับผมถ้าเราทำเป้าหมายเสร็จนะครับผมจะได้แต้มคะแนนฟรีนั่นเองนะครับผมก็จะมีบอกนะครับวิญญาณจารย์ลงต่อสู้นะครับผม8คนนะครับเท่ากับว่าเราต้องลง8คนเท่านั้นนะครับผมลงน้อยกว่านี้ไม่ได้นะฮะและรวมถึงนะครับผมทีมสูญเสียนะครับ HP ห้ามมากกว่า 20% นั่นเองนะครับผม มาผมเริ่มเกมไปที่เรียบร้อยครับผมถ้าเราทำภารกิจครบ3อันนะครับผมหรือว่า3ภารกิจเสร็จนะครับผมก็จะได้แต้มนะผมมาบวกกัน15แต้มนะทุกคนเนาะซึ่งสำหรับผมนะครับถ้าทุกคนเล่นจริงๆนะครับผมแนะนำว่าเอาตัวละครหมางจิ้นมาน่าจะ work ที่สุดนะครับในสายคอนเนาะพวกหมางจิ้นข้อดีของเขานะครับเริ่มเกมมาเขาสามารถปล่อย skill ได้เลยนั่นเองนะครับผม ซึ่ง skill ของเขานะครับผมทำให้ลูกน้องเขาตายหมดเลยนะครับไอ้พวกฝั่งนี้ครับผมไป2ฝั่งนี้นะฮะ ทำให้เราเริ่มเกมมาแล้วก็ยิงอาวุธใส่อย่างเดียวนะครับซึ่งโหมดนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนสำหรับผมนะครับแค่เอาอาวุธลับนะครับผมยิงไปเรื่อยๆครับผมก็จบนะครับผมแค่นั้นเลยนะฮะอาวุธลับยิงอย่างเดียวครับผมยิงอย่างเดียวไม่ต้องสนใจอะไรมากมายครับผม ก็คือเน้นยิงอาวุธลับอย่างเดียวนะครับคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากมายครับผมก็น่าจะมายิงอาวุธลับเล่นๆให้ทุกคนดูนะฮะอะไรประมาณนั้นเลย ไป ยิงอาวุธลับกันไปก่อนครับผมมายิงเข้าไปอีกรอบนึงนี่เนี่ยเห็นไหมครับผม damage ก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันเนาะซึ่งผมขอทำลายสถิติตัวเองหน่อยละกันนะครับผมดูจากทรงแล้วยิงไปก่อนนะผมธรรมดาไปก่อน ไปก็ตีไปเรื่อยๆครับผมซึ่งโหมดนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากทุกคนเพราะว่าถ้าทุกคนแบบว่าเล่นมาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับผมดูจากทรงแล้วทุกคนน่าจะมีถังอาวุธลับแล้วนะครับแนะนำนะครับว่าเอาถังอาวุธลับมาเล่นดีกว่านะครับผมแล้วก็รวมถึงนะครับเอาขี่ลมมานะครับเอามา boost speed แล้วก็ boost damage ให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวละครสายค้อนที่ดีที่สุดสำหรับผมน่าจะเป็นตัวละครหมาหงจิ้นนั่นเองนะครับในการที่มาเริ่มเกมมาผมระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มนะครับผมให้เป้าหมายตายหมดเลยนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็น่าตอบโจทย์ที่สุดนั่นเองนะจ๊ะ รวมถึงกุยเหมยนะครับผมมีเพิ่มลูกไฟด้วยแล้วก็สามารถเพิ่ม buff 2อรรถได้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับผมนะครับตัวละครอย่างเช่นอาร์นิ่งนะครับผมแล้วก็ออสการ์นะครับไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราแค่เอามาเน้นยิงอาวุธลับเฉยๆนะครับผมลูกไฟน่าจะไม่ขาดหายอะไรมากมายเนาะเราไม่ต้องบริหารลูกไฟอะไรมากมายครับผมเราก็แค่ยิงอาวุธลับอย่างเดียวนะครับผมเห็นไหมยิงไปอย่างเดียวนะครับผมแค่นั้นเลยนะจ๊ะรวมถึงนะครับผมเอาหูเรียนหน้านะครับผมมาทำการที่ให้เป้าหมายนะครับผมติดสถานะบาดเจ็บสาหัสนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับซึ่งตัวละครที่บาดเจ็บสาหัสได้อีกน่าจะเป็นตัวละคร เจเบนจามาศนะครับผมที่สามารถทำให้เป้าหมายบาดเจ็บสาหัสได้อีกนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ skill ไปเรื่อยๆครับผมก็แค่รอเวลาเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากมายครับผมก็ไม่มีเทคนิคอะไรเยอะแยะผมก็ยิงอาวุธลับอย่างเดียวครับใครปั้นได้แรงกว่าก็น่าจะประมาณนั้นนะทุกคน <laughs> โอเค ซึ่งแหวนแต่ละตัวใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมก็จะไล่ให้ละกันนะผมตอนจบคลิปแล้วกันนะครับผมจะเปิดให้ดูทีละตัวเลยละกันเนาะโอเค อันนี้ยิงกันไปก่อนนะผม นี่แน่ตื้มไปหนึ่งทีครับผมบาดเจ็บสาหัสเหรอฮะ buff speed buff damage ไปแล้วผม นี่เนี่ย boost ไปอีกรอบหนึ่งครับตีธรรมดาแปนก่อนครับผม buff ลูกไฟมาครับผมไป ยิงไปอีกรอบหนึ่งครับผมปื้มตัวละครเสี่ยวอู้เอามาทำไมนะครับผมก็ damage มันแรงมาครับผมเมื่อกี้เห็นไหมและรวมถึงนะครับถ้าเรา skill ใช่ไหมยิงอาวุธลับไปนะครับตัวมันก็ออกไปโจมตีด้วยครับผมทำให้มันตีเบิ้ลได้ครับตรงๆเลยนะครับมันก็เลยแบบว่ามันมากๆนะผมตัวมันนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือไหนๆก็มี skin มันแล้วก็เอามาอวยนิดนึงแล้วกันนะฮะอะไรประมาณนั้นเลยไม่มีอะไรมากมายเนาะคะแนนอยู่ที่225นะครับผมโอเคผมถ้าเราตีเสร็จนะครับเราก็ได้ของรางวัลประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลยนะจ๊ะเห็นไหมได้ของรางวัลมานะครับผมเห็นไหมประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะทุกคนจะตีตายหมดเว้ยและคะแนนทุกคนอ่ะจะเท่ากันหมดเลยถ้าคะแนนเท่ากันนะครับผมเขาจะดูยังไงนะครับผมก็ดูจาก turn นั่นเองนะครับผม ซึ่ง turn นะครับผมใครทำน้อยที่สุดนะครับผมก็จะอยู่ที่1นั่นเองนะครับผมเห็นไหมคะแนนทุกคนจะเท่ากันหมดนะครับเลยอย่างที่ผมบอกไปเลยครับไม่ต้องไป fix เรื่องการตีอะไรมากมายครับผมไป fix ที่ว่าเอาอะไรมา boost damage ให้จบไวๆดีกว่านะครับซึ่งทีมแต่ละคนมันก็จะเหมือนกันอยู่แล้วผมแต่อยู่ที่ว่าใคร up ของอะไรได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมแต่ทีมมาอยู่ทำเหมือนกันอยู่แล้วครับผมก็ถังอาวุธลับอยู่แล้วคือ key หลักนะครับผมและตัวละคร support นะครับผมก็น่าจะเป็นตัวมันอสูรนะครับที่มี2นรกแล้วก็ตัวละครนะครับผมอย่างเช่นขี่ลมนะครับหรือว่าน้องคาทานะครับก็สามารถเล่นได้รวมถึงหูเลียน่านะครับผมก็สามารถเล่นได้เนาะและรวมถึงนะครับตัวละครหมาจิ้นนะครับที่เริ่มเกมมานะครับระเบิดตุ้มตามนะครับผมคือไม่ต้องเสีย turn นะครับผมและแถมทำ damage เป้าหมายได้ด้วยนะครับคือโคตรดีนะฮะ ซึ่งแหวนแต่ละตัวนะครับผมซึ่งผมก็จะใส่ไม่อะไรมากมายผมก็จะใส่ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมนี่นะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะเปิดให้ดูทีละตัวเลยละกันเนาะ ซึ่งวงแหวนนี้นะครับก็ไว้ตีแค่กิจกรรมนี้เฉยๆนะครับผมไม่ได้เอาแบบว่าเล่นแบบว่าเป็นหลักนะครับผม ก็อย่าเพิ่งไปก๊อปปี้อะไรกันมากมายเนาะอะไรประมาณนั้นเลยละกันนะครับผม โอเคซึ่งคลิปวันนี้ก็มีเพียงนี้เลยละกันครับผมสำหรับการตีวันแรกครับผมตัวละครน้ำแข็งของเรานะฮะและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเลยละกันครับผมคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมบ๊ายบาย
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.